ดูกันนะครับว่าติดอะไร สงสัยไหมครับว่าติดอะไร นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กรุงเทพรถติดเพราะอะไร ให้ดูโอ้โอ้โอ้ใจเย็นครับเบรกละเอียดเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคนรู้นะครับว่าติดเพราะอะไร นี่ครับ ถึงระยะหนึ่งพันแล้ว นี่ครับถึงระยะสองพัน ห่างกันมากเลยครับ ติดเพราะอะไร ไม่ต้องบอกนะครับ ข้างหลังโล่งนะครับ เนี่ยครับ ไม่ได้ขับกันช้าๆแล้วไปอยู่ขวานะมันก็ติดดีครับพี่น้อง โล่งมาแล้ว เนี่ยครับสาเหตุของรถติดครับ กรุงเทพ ไม่ต้องบอกครับเพราะอะไรครับ ตรงนี้โล่งครับ ขับช้าแล้วไปอยู่ขวาครับขวาทางคนอื่นนะครับผม เห็นแก่ตัวมากครับ ตรงนี้โคตรโล่งเป็นกิโลครับ เนี่ยนะครับกรุงเทพ กลับมาใส่จุดรถเสียงติดไหมเนี่ย สองข้างเลย เก้าโมงสิบหกครับ ออกนอกหรือเข้าในดีวะ ไปในดีกว่าวะดูโล่งๆนะ ท่อเราก็ลั่นเกินนะ โคตรดังเลย เอาโอ้โหจะเข้าในนี่ขาดออกไป เอาไปอยู่นอกก็ได้วะ โล่งเลยครับ ท่อระบายน้ำมาอยู่อะไรกลางถนนก็ไม่รู้นะครับเส้นนี้ เป็นยังไงนะครับ โอ้โหมีตำรวจเอาไงดีวะ สวยละ
อ้าวสวัสดีครับลูกพี่
ครับผม
ดับเครื่องก่อนครับผม
พี่เดี๋ยวผมมีประชุมเก้าครึ่งครับ
ดับเครื่องก่อนครับผม
อืมสวยจริง
ขอใบอนุญาตขับขี่หน่อยครับพี่
ๆครับผม เดี๋ยวผมมีประชุมเก้าครึ่งครับพี่
ฮะ
ผมมีประชุมเก้าครึ่งเดี๋ยวผมรีบไปได้ไหมครับ
อะไรนะ
ผมมีประชุมเก้าครึ่งเดี๋ยวโดนด่าครับ
ครับเดี๋ยวผมเขียนใบสั่งจะรีบเขียนใบสั่งให้เร็วที่สุดในโลกเลย
โอ้พี่ โอ้เท่าไหร่ครับ
ฮะ
เท่าไหร่ครับ
ฝ่าฝืนเครื่องหมายครับ มอไซค์เขาห้ามขึ้นครับห้ามมา
ตรงไหนครับ อ๋อ
มอไซค์ต้องขับรถชิดด้านซ้าย เพราะว่าตังนี้ตั้งแต่ดินแดงจนถึงรังสิต ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร มันจะมีช่องคู่ขนานกับช่องด่วน มอไซค์ห้ามวิ่งในช่องด่วน มอไซค์ต้องวิ่งคู่ขนานอย่างเดียว
อ๋อ
ขอใบอนุญาตขับขี่หน่อยนะครับและตอนนี้ชั่วโมงเร่งรัดด้วย
ขอผมไป ขอผมไปก่อนได้ไหม
ไปขับขี่หน่อยครับพี่
เดี๋ยวนะ
ยืนยันว่าผมจะเขียนใบสั่งครับ
อ๋อโอเคครับ
นะ เคารพกฎหมายนะพี่นะ
ลดให้หน่อยแล้วกันนะครับผม โอ้ยโดนเลยกู กะจะหลบนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ คงละสองร้อยแล้วมั้งพี่ เดี๋ยวนะ
เขามีตั้งด่านอยู่ด้านหน้าไม่ใช่เหรอเขาจับมอไซค์
อะอะไรนะครับผม
จับมอไซค์กันด้านหน้าไม่ใช่เหรอแล้วลูกพี่มาจากไหนเนี่ย
อ๋อพอดีผมเมื่อกี้รถมันติดฝั่งซ้ายครับ
แล้วไม่รู้กฎหมายหรือไม่รู้อะไรเลยเหรอ
เราเข้าเข้าไม่ทันครับ
ใช่ไหม
มันไม่มีป
รู้ไหมเนี่ยว่าเขาไม่เข้ามา
มันไม่มีป้ายบอกหรือเปล่าครับ
อ่าเดี๋ยวสอนอก็แจ้งอีกทีก็ถามดูว่าเราผิดที่ไหน ผิดยังไงทำไมข้อหางี้มอไซค์ช่องด่วนทำไมมอไซค์ขี่ไม่ได้
ทำทำไมมอไซค์เข้าตรงนี้ไม่ได้ครับ
เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุทุกหนึ่งอาทิตย์ ไม่ว่าจะตายหรือจะเกิดอุบัติเหตุมอไซค์เจ็บ ไม่เอาครับเงินเก็บไว้เลย
ไม่ไม่ครับ
ค่อยไปเสียที่สอนอปรับหนึ่งพันบาท
ต้องไปสอนออีกเหรอ
ใช่ครับค่อยไปวันหลังใช้ใบขับขี่แทนก่อนพี่ไปประชุมก่อนพอไปประชุมเสร็จค่อยไปเสียก็ได้
โอ้โห เดี๋ยวผม
ภายในเจ็ดวันนี้
ไม่แล้วเดี๋ยวจะผมไปต่าง
ขอใบขับขี่ครับ
ถ้าผมไปต่างจังหวัดทำไงครับ
ถ้าไปต่างจังหวัดก็ใช้ใบนี้ได้ครับพี่แต่ถ้าพี่ไปทำผิดอีกก็จะเขียนใบซ้อน
ผมฝากจ่ายได้ไหม
อ่าไม่เอาไม่ฝาก
ไม่ไม่เขียนใบสั่งนี่แหละแต่
ขอใบขับขี่ให้เขียนชื่อเขียนเลข
โหมันยุ่งยากพี่
เขียนเลขบัตรประชาชนเขียนเลขบัตรใบสั่ง
โอ้ยลงมานะเอาอีก บ้านผมอยู่ไกลด้วยอ่ะ เขียนแล้วผมรบกวนหน่อยได้ไหมพี่เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาก่อน
อ่ะพี่ผมอ่ะ
เดี๋ยวผมจะดูอีกทีนึง
ช่วยผมหน่อยแล้วกันเพราะว่าบ้านผมอยู่ไกล อ่ะ อ่ะพี่เขียนดูเลย ร้านน้ำมอไซค์คันนั้นน่ะ อ้าว เราผ่านไปเมื่อกี้คันหนึ่งไม่จับ
ไม่ทันแล้วพี่ครับ
มาอยู่ทุกเช้าหรือเปล่าครับเนี่ยครับ
อยู่ทุกวันครับพี่
คนอื่นไม่เห็นเลย โอ้ยตายตาย
สามหก เจ็ดเก้าแปดศูนย์สี่ตัวเก้าสองเก้า
โอ้ตัวแต่เช้า
พี่ใช้ใบนี้แทนใบขับขี่ไปประชุมปุ๊บ
ผมผมไม่ว่างมา
หรือจะเสียทางไปรษณีย์เขียนที่อยู่ตรงนี้จ่ายทางไปรษณีย์สนรับเรื่องจะส่งที่
แล้วเขาส่ง
จะส่งใบขับขี่กลับไปตามที่อยู่ที่พี่เขียนด้านหลังตรงนี้
อันนี้
ด้านหลังตรงนี้
อันนี้ต้องจ่ายอะไรเท่าไหร่ครับ
ฮะ
ต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ
ไม่เกินหนึ่งพันบาทครับพี่ผมก็ไม่รู้
ไม่แล้วผมจ่ายไปรษณีย์ผมต้องจ่ายเท่าไหร่อะครับ
ผมไม่มีอำนาจ ฮะ
ผมจ่ายไปรษณีย์ผมต้องจ่ายเท่าไหร่อะครับ
ก็จ่ายเท่ากันกับสนครับ
เท่าไหร่อะครับ
มันมีเปรียบเขามีลิสต์ค่าปรับอยู่แล้วครับ
ไม่ใช่แล้วไปรษณีย์
ไม่เกินหนึ่งพันบาทครับพี่
ไปรษณีย์เขาจะรู้ไหมครับ
ฮะ
ไปรษณีย์เขาจะรู้ไหมครับ
ไปรษณีย์รู้หมด เหมือนกันเขา cover กับทางสน
แล้วพี่ไม่ลงยอดไปเลยอะครับ
ไม่ลงครับผมไม่มีอำนาจครับพี่ เปรียบเทียบปรับร้อยเวรพนักงานสอบสวนจะมีอำนาจ
อ่ะแล้วอย่างนี้ไปไปรษณีย์
ซึ่งผมเป็นผู้จับกุมอย่างเดียว
ไปไปรษณีย์นี่ไปไปรษณีย์นี่เราไปรษณีย์เขาจะบอกไหมครับว่าเท่าไหร่
ปฏิบัติ บอกครับพี่
อันนี้อันนี้ตรงไหนครับ
จ่ายเป็นทางธนนัทรู้จักธนนัทไหม
อ่ารู้จักครับอันนี้อันนี้อยู่ไหนนะครับ
อ่านั่นแหละ อะไรนะสนวิภาวดีครับตรงข้ามวัดเสมียนวัดเสมียนอยู่ฝั่งซ้ายสนอยู่ฝั่งนี้
สนวิภาก็เหรอ
พี่รู้พี่มาทางนี้เปล่า
ครับ
เห็นยาคูไหม
อ่าอ่า
อ่านั่นแหละเลยยาคูมานิดเดียว
เลยจากซ้ายมือใช่ไหม
อยู่ซ้ายมือครับก่อนแยกรัชโยธินรู้จักแยกรัชโยธินไหม
อ่าอ่าอ่า
ที่ว่าจะเลี้ยวซ้ายไปเมเจอร์
ครับ
อ่าก่อนเลี้ยวซ้ายนั่นแหละอยู่เส้นนี้แหละแต่ว่าก่อนเลี้ยวซ้าย นะ
มันมันยุ่งยากผมฝาก
ทำการกฎหมายค่อยไป ค่อยไปเสียก็ได้ไปประชุมอะไรเสร็จก่อนแล้วค่อยไปเสีย
งั้น ฝากสวัสดีแฟนคลับผมหน่อยครับ
อะไรนะ
ฝากสวัสดีแฟนคลับผมหน่อยวันนี้ผมทำ channel อยู่
ทำไมอะพี่ ทำไมครับ
ทำ channel YouTube อยู่ครับ
อะไรนะ
ทำ channel YouTube อยู่
channel YouTube
ครับผม
ทำไปทำทำไปทำไม
อ๋อเปล่าครับเกี่ยวกับพวกมอไซค์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อะไรวะ
โดนจนได้ <laughs> พี่ไม่ช่วยผมเลยผมจะรีบจ่ายรีบไปเสียเวลามากเลย โอ้ยเซ็งมากเลยครับ
channel YouTube
ครับผม
ไอคลิป Facebook ที่ว่าด่าตำรวจนั่นน่ะ
ไม่ได้ด่าครับ ก็อัดไว้เฉยๆครับ
อ๋อเออเอาไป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 แล้วทีหลังไม่ทำแบบนี้แล้ว ขับฝั่งนู้นนะลูกพี่นะ
นี่ สวยแต่เช้าครับ ต้องไปสอนออีกกันเนี่ยโอ้เสียเวลามากเลยครับผม มายืนดักอะไรตรงนี้คนเดียววะเนี่ย พี่แล้วไม่มาตั้งด่านกันเหรอครับ
ให้ตั้งก่อนครับตอนนี้มันชั่วโมงเร่งรัด
ชั่วโมงเร่งรัด
ครับเดี๋ยวสิบโมงครึ่งก็จะตั้ง
อันนี้ชื่ออะไรนะครับผม
นี่รหัสพอพี่ไม่เป็นไรหรอก ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ครับ
หรือว่าอยากดูชื่อ อย่าดูเลย
อ๋อเปล่าเปล่าครับเปล่าครับ
เดี๋ยวเราก็ได้รู้จักกันอีกถ้าพี่ขับทางนี้อีก
อ๋อโอเค
อย่าขับอีกนะ ไปขับฝั่งนู้น
จริงๆก็มาว่าข้างในรถมันติดมากแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องต้องห้ามเข้าข้างนอกเงี้ย
มันก็ติดกันทุกวันอยู่แล้วรถ
ไม่ใช่
มันเกิดอุบัติเหตุกันบ่อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ข้างในไม่เกิดอุบัติเหตุเหรอ
ไม่ครับรถข้างในมันจะขับช้ารถข้างนอกมันจะขับเร็วกว่า
โอ้ผมว่า
มันเป็นช่องทางด่วนแล้วมอ
กฎหมายมันก็
รถยนต์มัน รถยนต์มันมันขับได้เลยรถยนต์ไงแล้วรถยนต์มันเหยียบกันเร็ว
โอ้ยมอไซค์ก็ขับเร็วได้
แล้ว มอไซค์ มอไซค์มันมีสองล้อ มันล้มง่าย
เรา โอ
เบียดนิ้ดเดียวก็ล้มแล้ว
ย ผมว่า จริงๆก็ไม่น่าทำอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่า
ผมก็ไม่รู้หรอกผมเกิดช้าลูกพี่
กฎกฎหมายมันก็เก่าแล้วอะ มันโอ้โห
ไปร้องเรียนเอาเอง
เดี๋ยวนี้มอไซค์ก็ขับกันเร็วได้อยู่แล้วแล้วก็
ผมก็ขับมอไซค์พี่ผมไม่มีรถยนต์หรอก
อ่า
พอผมถอดเครื่องแบบออกผมก็ขับเหมือนพี่
เข้าใจเข้าใจเหมือนกันนะครับ
ใช่ไหม เข้าใจอยู่ว่ามันทรมาน
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
แค่ไหนสำหรับมอไซค์
เดี๋ยว ไปเสียสอนอก็ได้ครับผม
ใช่ครับผม ใบเวลามันมีอยู่หัวด้านหน้านะพี่
โอเคครับครับผม
ขับรถดีๆครับ
ครับครับผม โอ้ย คือไม่ได้จะยัดเงินครับแต่คือขี้เกียจเสียเวลาครับไม่ใช่เลยครับไปละวันนี้ รู้งี้หลบตั้งแต่แรกดีกว่า เอาดีไม่โดนท่อดังนะครับผมไปแล้วครับผม โดนจนได้ครับในรอบสองสามปีครับ แต่น้องนี่โผล่มาจากไหนไม่รู้คนเดียวนะครับตำรวจ นั่นไงเก้าโมงยี่สิบห้าเลย จริงๆเมื่อกี้จะหลบก็ได้นะแต่ก็ไม่เอา ไม่อยากจะทำอะไรไม่ดีครับ เซ็งมากครับ สวัสดีครับ z แปดร้อยโอ้โหเท่ครับผม ไปละวันนี้เสียตังค์อีกแล้วใบขับขี่โดนมาแล้ว ลืมดูข้อหาวะ ข้อหานี้น่าจะโดนเยอะหรือเปล่าไม่รู้ครับก็เดี๋ยว สอนอวิภาวดีวิภาวดีวิภาวดี ไม่มาอยู่ตรงไกลยังวะ มาจับถึงตรงนี้เลยเนาะ คันนี้ก็ขับทุกเช้าทุกเช้าไม่เจอมาเจออะไรวันนี้วะเนี่ย นึกยังไงขยันมาไม่รู้นะครับ ไม่โดนท่อดังก็โอเคแล้วครับ ดีนะกำคัดเข้ามาไม่งั้นโดนแล้วครับ ไอ้คันนั้นนี่รอดไปเลยครับตัวตายตัวแทนหรือเปล่าครับผมโดนรถคันนั้นโดนไม่เป็นไรครับ ถือว่าบริจาคเงินค่าถนนครับ กฎหมายบ้านเรามันโบราณครับ คราวหลังพี่จะเข้ามาอีกนะครับ สงสัยผมจะเข้าไปอีกครับ เฮ้ยมีฝ่าเป็นแดงไงเหรอเอ้ย อะไรเนี่ยอือหือเอาซะ เซ็งบันไลครับ โทรหาหัวหน้าทันไหมเนี่ย เมมเบอร์ไว้อันไหนก็ไม่รู้นะ อัดกล้องไว้อยู่เปล่าวะ โอ้กล้องยังอัดอยู่ครับ จริง มอไซค์เกิดอุบัติเหตุประจำครับผม บ้านเรามันก็เชยไปแล้ว ครับครับพี่โอเคพี่จะเข้าซ้ายครับผมเข้าขวาครับ อันนี้ก็มอไซค์ห้ามขึ้นนะ กฎหมายโบราณครับไม่สนใจแล้วครับไปดีกว่า เจออีกใบสั่งนี่บรรลัยเลยครับ โอ้โหสวนเลย สายแล้วครับเก้าโมงสิบเก้า เซ็งมากครับ คิดว่าช่วงเช้าจะไม่มีตำรวจนะครับ จนได้ครับผม ไปเป็นตำรวจใหม่นะครับผม ปกติมันให้จ่ายเลยนะ ไม่ต้องไปสอนอนี่ยุ่งยากมากเลยครับ ต้องไปสอนงสอนอไปอะไรโอ้ย มันวุ่นวายยุ่งยากขนาดนี้นะครับ ใบขับขี่ผมนี่ ต้องไปเอาคืนครับเพราะมันเป็นใบขับขี่ตลอดชีพครับ ไปแจ้งหายทำใหม่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวได้ใบขับขี่แบบธรรมดามาก็ยุ่งเลยครับ